และความยั่งยืน บริษัท บิซิเนส เซอร์วิสเซล อัลไลแอนซ์ จำกัด หรือจังหวัดระยอง ในนามคณะดำเนินการจัดการฝึกงานมาตรา 35 ของคนพิการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ภาระให้เป็นพลัง ซึ่งในครั้งนี้ได้ความอนุเคราะห์จากนายณรงค์ ไตรวันเสาร์
ท่านกำธร เวหน ปลัดจังหวัดระยองนะครับ ประธานในพิธีนะครับ ท่านหัวหน้าและผู้แทนหน่วยงานราชการ ท่านนายกสมาคมแรงงานคนพิการจังหวัดระยองนะครับ 60 บริษัทนะครับ กลุ่มบริษัทนะครับ รวมไปถึงการรับดูแล เรียกว่าเป็น
ตองดิน 6 คน อบต. หว้า 9 คน รวมทั้งหมด 50 คนครับ 8 คน เทศบาลเมืองแกลง 5 คน เทศบาลชำค้อ 3 คน
ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง ท่านจัดหางานจังหวัดระยอง ท่านนายกสมาคม
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรฮะ ความตั้งใจอย่างอื่นมากกว่านี้อย่างมากมายนะครับ เชิญเลยฮะ เชิญเลยนะครับ ก่อนสำหรับใบประกาศนั้นเดี๋ยวไปสลับกันอีกทีหนึ่ง เจ้าหน้าที่ได้แจ้งผมไว้อย่างนั้นนะครับ โอเคนะครับ เลยนะครับ เริ่มมอบได้เลย โอเคครับ ถ่ายรูปแล้วก็เดินลงได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราช่วยบัตรนั่นหมายความว่ารับจักรไปด้วยนะครับ ต่อเลยนะครับ ทั้งห้าท่านนะครับ อยู่ใกล้ๆ ท่านประธานได้เลยนะครับ ร่วมมอบได้เลยนะครับ ทั้งห้าท่านครับ เชิญได้เลยนะครับ ในรอบนี้มอบที่ กับเจ้าหน้าที่เราได้มอบให้กับตัวแทนท่านละหนึ่งใบประกาศ เชิญเลยนะ นี่ครับ ท่านนายกอยากได้ภาพอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพร้อมๆ กันนะครับ เมื่อรับแล้วหันหน้าออกมา นี่ครับ ครับ นี่คือความสำเร็จนะครับ สำหรับ 600 ชั่วโมงครับ ตัดเย็บเสื้อผ้าระดับต้น นี่แหละครับ ครับ ยืนคู่เลยนะครับ ยืนคู่เลยนะครับ ครั้งละห้าท่านนะครับ ครั้งละห้า รับใบประกาศนั่นหมายความว่ารับจักรไปด้วย จักรนี่
โอเค
เอารถมาใส่พร้อมนะฮะ การ ณ มหาชัย ท่านพงศักดิ์ วชิรพงศกร ตัวแทนนะครับ ในบริษัท Business Service นะครับ โอเคนะครับ เรื่องราวที่เป็นเรื่องดีๆอย่างนี้ นะครับท่านนายกสมาคมท่านณรงค์ชื่อเดียวกันเลยใช่ไหม นะครับก็ ถือว่ารวย ที่สำคัญคือ
โอเคครับ
รวยน้ำใจ ครับ ช่างภาพขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ
โอเคครับ
แต่วันนี้สื่อมวลชนสทสายันนี่กิตติมศักดิ์เลยนะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณท่านสื่อมวลชนขอบคุณพี่น้องขอบคุณท่านนายอำเภอแกลงนะครับท่านนายกดึงเลยครับนี่ฮะถูกตัวเลยนะฮะกอดสักนิดนึงนะฮะนายกมีแบงค์20เก่าๆไหมฮะนายกครับ